การที่จีนนำเข้าทุเรียนผลสดจากเวียดนามตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมปี 2565 ทุเรียนไทยมีโอกาสได้รับผลกระทบค่ะ เพราะจะถูกทุเรียนเวียดนามเข้ามาแย่งตลาดด้วยราคาที่ถูกกว่าจากความได้เปรียบด้านต้นทุน ทั้งการเพาะปลูกค่าแรงรวมถึงการขนส่งที่ระยะสั้นกว่าไทย ใช้เวลาเพียง 36 ชั่วโมง ขณะที่การขนส่งจากประเทศไทยอย่างเร็วที่สุดเนี่ยต้องใช้เวลาราวๆ 3-4 วัน จึงมีความเป็นไปได้นะคะว่าทุเรียนไทยอาจจะถูกปรับราคาลงตามกลไกตลาดค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ทุเรียนไทยก็เคยเจอคู่แข่งอย่างมาเลเซียมาแล้วนะคะ แต่ด้วยความแตกต่างด้านรสชาติ แล้วก็ความได้เปรียบด้านต้นทุนการขนส่งทำให้ทุเรียนไทยยังยืนหนึ่งในตลาดจีน แต่ในอนาคตก็อาจจะมีคู่แข่งเข้ามาในตลาดมากขึ้น ดังนั้นประเทศไทยจำเป็นจะต้องรักษาคุณภาพทุเรียนให้ดี โดยเฉพาะความแก่เปอร์เซ็นต์ของเนื้อแป้ง เพราะมีผลต่อรสชาติแล้วก็ความอร่อย ซึ่งเป็นจุดเด่นของทุเรียนไทยที่จีนชื่นชอบ ส่วนปัญหาการขนส่ง เวลานี้จีนได้เปิดด่านทางบกที่เป็นด่านหลักครบทุกด่านสำหรับการนำเข้าทุเรียนแล้วก็ผลไม้ในไทย ได้แก่ด่านโหยอี้กวน ด่านตงซิง ด่านโมฮาน แล้วก็ด่านรถไฟผิงเสียง แต่ทั้งนี้ชาวสวนทุเรียนและผลไม้ของไทยรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจำเป็นจะต้องช่วยกันดูแลไม่ให้ผลไม้ปนเปื้อนโควิด -19 รวมถึงปัญหาทุเรียนอ่อนด้วย เพราะว่าจะส่งผลกระทบกับการส่งออกได้ ปัจจุบันการขนส่งผลไม้ไทยสู่จีนมีหลากหลายช่องทางค่ะ นอกจากรถบรรทุกที่วิ่งเข้าจีนผ่านเมืองผิงเสียงของกวางซี ยังมีการขนส่งโดยเครื่องบิน ขนส่งทางเรือจากท่าเรือแหลมฉบัง สู่ท่าเรือชินโจวของกวางซี และท่าเรือหนานซาของกวางโจวด้วย รวมถึงการขนส่งบนเส้นทางรถไฟสายลาวจีน ตามนโยบายอีสานเกตเวย์และเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการขนส่งผลไม้ไทยด้วยระบบราง ภายใต้พิธีสารการนำเข้าส่งออกผลไม้ระหว่างไทยจีน โดยความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชนของไทย ลาว และจีน คอนเทนเนอร์รุ่นใหม่ที่ผ่านการตรวจสอบโรคพืช มาตรฐานคุณภาพสินค้า และปลอดการปนเปื้อนโควิด -19 เดินทางจากภาคตะวันออกถึงจังหวัดหนองคาย ข้ามแม่น้ำโขงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 ไปถ่ายตู้ที่ท่าบกท่านาแล้ง เดินทางต่อไปยังบ่อเต็นข้ามพรมแดนลาวจีน ไปตรวจโรคพืชและโควิด -19 ที่ด่านโมฮานในมณฑลยูนนาน การขนส่งทุเรียนภายใต้พิธีสารไทยจีนนี้ร่นเวลาได้เร็วกว่าเดิมมากกว่าเท่าตัว